สถานที่แห่งนี้อยู่ที่ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา ผมลุงโอ๊ตใจดีครับ จะพาทุกคน
มาไหว้พระขอพร วัดดอนใหญ่ ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนิดนึง
ครับพี่โยครับขอคนสร้างภาพ ใครๆก็รู้จักเนาะเดี๋ยวจะพาไปไหว้หลวงพ่อสิงห์วัดดอนใหญ่
อ่ะถ้างั้นเราไปกันเลย
หลวงพ่อสิงห์เป็นพระพุทธรูปโบราณที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธลักษณะแบบพื้นเมืองอีสานหรือศิลปะล้านช้าง
สร้างตั้งแต่ปี 2474 สร้างตั้งแต่สมัยเองยังบ่เกิดเลย
คือความเป็นมาของหลวงพ่อสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะลึกและยาวนาน แล้วก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่คนในพื้นที่มากราบไหว้ขอพร
หลังจากที่เราขอพรหลวงพ่อสิงห์เรียบร้อยแล้ว มีเจดีย์เก่าแก่อยู่ทางด้านซ้ายเดินไปไม่กี่ก้าวจะเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีอายุการสร้างจนถึงปัจจุบันโดยประมาณ 107 ปี และอีกที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลเดินไปไม่กี่ก้าวมีอกเราหน้าต่างและประตู แบบสถาปัตยกรรมไทย เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ถัดไปอีกห้องหนึ่งในสถานที่เดียวกัน ภายในก็จะมีพระพุทธรูปประจำวันอยู่ภายในโดยรอบ ถ้าใครสะดวกเราสามารถทำบุญในจุดตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ ส่วนหนึ่งของพื้นที่บริเวณวัด เดี๋ยวเราไปบริเวณด้านหน้าวัดกันครับ ก็อยู่ไม่ไกลเดินไปไม่กี่ก้าวไหว้ขอพรหลวงพ่อโตพระพุทธไสยาสน์สมปรารถนา สักการะท้าวเวสสุวรรณขอพรปกป้องคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังของวัด คราวนี้เดินหลายก้าวหน่อย
อีกจุดหนึ่งครับเป็นลานสำหรับปฏิบัติธรรม
บริเวณตรงนี้จะเป็นที่สำหรับปฏิบัติธรรมสวดมนต์ทำสมาธิของพระสงฆ์พ่อขาวแม่ขาวหรือประชาชนทั่วไป ด้านบนก็จะเป็นอีกที่หนึ่งมีพระพุทธรูปปางเปิดโลก ถ้าใครสะดวกมาเดินทำสมาธิรอบๆองค์พระ ผมว่าจุดนี้เหมาะเลย เพราะสถานที่เงียบและเป็นธรรมชาติมาก เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณลุงพามาไหว้พระครั้งนี้ ใครไปไหว้พระที่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ลุงฟังบ้างนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องลุงโอ๊ตใจดีไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ